สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็มีคำถามจาก LINE แอดของ Yellow นะครับเป็นลูกค้าของเราเขาเข้ามาถามว่าเขาดูข่าวคุณแตงโมนะครับกับคุณแม่ที่มีการได้รับเงิน 30 ล้านกันนะครับเขาอยากจะรู้ว่า 30 ล้านที่คุณแม่แตงโมจะได้รับนั้นเนี่ยจะต้องเสียภาษีไหมแล้วเสียภาษีอย่างไรนะครับก่อนอื่นที่ผมจะตอบเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องของคุณแตงโมนิดนึงนะฮะเพื่อให้เกียรติผู้เสียชีวิตก็คือเราทุกคนนะฮะในประเทศไทยก็รู้สึกเสียใจนะครับกับการจากไปของคุณแตงโมนะครับก็ไม่ได้เอาเรื่องของคุณแตงโมมาพูดเล่นหรืออะไรนะครับในวันนี้เนี่ยเอามาตอบคำถามในเชิงวิชาการเท่านั้นเองเพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งอยากจะรู้ว่า 30 ล้านที่คุณแม่แตงโมจะได้รับคือจะได้รับจริงหรือไม่ได้รับจริงเนี่ยเราไม่ทราบแต่ว่าเราสมมุติเป็น case study แล้วกันว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยคนที่ได้รับเงิน 30 ล้านจะต้องเสียภาษีอย่างไรนะครับก็เลยอยากจะมาถามอาจารย์เจี๊ยบครับว่าอาจารย์เจี๊ยบคิดยังไงกับเงิน 30 ล้านที่ผู้ให้กับผู้รับไม่ได้เป็นบุพการีหรือไม่ได้เป็นผู้สืบสันดานเวลาได้เงินกันมาเนี่ยก็เป็นการให้โดยทำจรรยาหรือให้โดยเสน่หาเนี่ยเงินดังกล่าวแบบนี้เสียภาษียังไงบ้างครับ
ค่ะแน่นอนก่อนที่จะไปพูดถึงว่าเสียภาษียังไงนะคะ คือเงินในส่วนนี้ที่ได้รับมาต้องนำมาถือเป็นรายได้เพื่อเสียภาษี
หมายความว่าคนที่ได้รับเงิน 30 ล้านนั้นจะต้องถือเป็นรายได้เพื่อไปเสียภาษี
ใช่ค่ะ
โอเคสรุปก็คือต้องเสียภาษีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เสียภาษีอย่างไรครับ
ค่ะ ก็คือในส่วนที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ มาจากทำจรรยาหรือว่ามาจากการให้โดยเสน่หานะคะ ในทางกฎหมายภาษีบอกว่าจะได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีในส่วนที่เป็น 10 ล้านบาทแรกค่ะ
10 ล้านบาทแรกไม่ต้องเสียภาษีแปลว่าส่วนที่เกินกว่า10
ค่ะ
ล้านต้องเสียภาษี
แน่นอนค่ะ
ดังนั้นตัวอย่างนี้ก็คือคนรับได้30 ล้านส่วนที่เกินกว่า10 ล้านก็คือ20 ล้านต้องเอาไปเสียภาษีถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเสียภาษีอย่างไรครับส่วนที่เกินกว่า10 ล้านคือ20 ล้านนี้
มี 2 วิธีค่ะ
ครับ
วิธีที่ 1 ก็คือเอา 20 ล้านคูณ 5% แล้วก็เสียครั้งเดียวเลย
20 ล้านคูณ 5% ก็คือ1 ล้านบาทจ่าย1 ล้านบาทแล้วจบเลย
จบเลยค่ะ
กรณีแบบนี้นี่น่าจะอยู่ในพงด90หัวข้อที่9นะ
ใช่ค่ะ
จ่ายแล้วจบเลย 5% โอเค
ค่ะ ส่วนกรณีที่ 2 ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ ก็คือเราเอา 20 ล้านไปรวมกับรายได้ประเภทอื่นของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราประกอบธุรกิจโดยการค้าขายด้วยนะคะ หรือมีบ้านแล้วก็ปล่อยให้เช่า ก็เอา 20 ล้านไปรวมกับรายได้ค่าเช่าเนี่ยค่ะ
โอเคแล้วก็เอาไปคำนวณเสียภาษีตามรูปแบบของบุคคลธรรมดา
ทั่วๆไปเป็นเงินได้พึงประเมิน
ก็คือ
40 วงเล็บ 8 ค่ะ
กรอกในพงด90ในหัวข้อที่6ก็คือเอาเงินได้ดังกล่าวไปรวมกับเงินได้ที่เรามีในปีภาษีนั้นแล้วก็คำนวณเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคก็มี2แบบใช่ไหม
มี 2 แบบค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกก่อนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราได้รับเงินมาลักษณะที่มูลค่าเยอะๆ เราก็จะเลือก 5% แล้วจบ แต่ถ้าเกิดเราได้รับมาน้อยนะคะ เม็ดเงินไม่เท่าไหร่ เราอาจจะเลือกเอาไปคำนวณกับรายได้ประเภทอื่น แล้วเสียภาษีในอัตราก้าวหน้ามันอาจจะถูกกว่า 5% ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ผมกับอาจารย์เชียบก็มาอยู่ที่ร้านจันเดอร์คาเฟ่แถวปทุมธานีนะฮะวันนี้ร้านของเขาก็บรรยากาศดีมากนะฮะตอนเย็นแล้วใกล้มืดเป็นไงบ้างครับบรรยากาศต้นไม้สวยมากนะฮะที่นี่ต้นไม้เยอะนะใครที่อยากมาดูต้นไม้เยอะๆแบบแน่นๆนะฮะ ต้องมาที่นี่นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ชี้พิกัดอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ